ผู้ชายคนนั้น ที่ฉันแอบหลงรัก อยากได้ยินเสียง อยากเจอหน้าเขาอยากเข้าไปทักทายอยากบอกความในให้รู้ทุกสิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ก็เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน จึงต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน จึงต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ ลึกๆในใจ
ที่การมีผัวมีตังค์แล้วเลี้ยงเราเราต้องรับ เงื่อนไข หลายๆอย่างในตัวเขา
อะไรก็ต้องยอมเขา
ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆมันต้องมันต้องอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมคะ
ครับ
ถ้าเรายืนได้ด้วยตัวเราเองอะ เราจะเลือกอะไรก็ได้เลือกด้อยกว่าแต่สบายใจ
อืม
หรือเหนือกว่าแต่ตามทัน
อืม
เราก็เลือกได้เราเลือกได้หมดเลยผู้หญิงเราไม่ควรจะอยู่พึ่งพึ่งอะไรเลยคือพึ่งใจพึ่งความรักของมันก็ไม่ควร พึ่งเงินของมันก็ไม่ควรพึ่งเวลาของมันก็ไม่ควรสิ่งที่ควรคือพึ่งตัวเอง เราต้องอย่านึกก่อนว่า มันจะเป็นอย่างที่เราคิดปรับปรับกันไปปรับไปบางทีไม่รู้มันเลี้ยงเราหรือเราเลี้ยงมันหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าให้แบบไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลยคู่ของเรานี่มันถูกสร้างมาคือเราก็ไม่เหมือนใครแล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่เหมือนใคร แล้ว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 มาคบกันอยู่ด้วยกันดูว่าอะไรมันเป็นอะไรไม่
Move on ไปต่อน้องพี่ ไม่ต้องไปสนโอสนเออะไรทั้งนั้น เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้น แปลว่ามันได้ผ่านไปแล้วจำคำพี่นะ ไม่ว่าจะเจ็บปวดขนาดไหน ไม่ว่าจะคิดถึงจับใจ ไม่ว่าจะรู้สึกพ่ายแพ้ หรือรู้สึกไอ้เหี้ยเจ็บแค้นขนาดไหน ไปข้างหน้า ไปต่อ มีชีวิตของเราเองให้ได้ พี่สอนเสมอว่าการมีแฟนจะต้องกำไร เรานั้นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ ทั้งการกระทำและความรู้สึก อย่าลืมนะ บางทีนะ เราโตมาด้วย
เคยมีคนพูดใส่เราว่าหาเงินได้อะทำไมไม่รู้จักเก็บ ถามจริงๆนะ รู้หรอว่าเบื้องหลังเราต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่ามองแค่เพียงว่าซื้อของกินดีๆ มองผ่านๆ ก็คิดว่าไม่รู้จักเก็บเงินน่ะ ของบางอย่างอาหารบางมื้อ มันอาจจะเป็นรางวัลสำหรับการหาเงินได้ อย่างเหน็ดเหนื่อยก็ได้ ทุกคนไม่เคยเห็นเราตอนทำงานหรอกนะ แต่ทุกคนน่ะเห็นแต่เราไปซื้อของแพงๆแต่ทุกคนไม่เคยเห็นเราตอนเราทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่เคยเห็นเราตอนเราอดหลับอดนอน ไม่เคยเห็นเราตอนเราป่วยหนักๆ เพราะว่าเราไม่มีเวลาพักผ่อน ทุกคนไม่เคยเห็นเราในมุมแบบ เออ คือ แต่ทุกคนตัดสินเราว่า เคยมีคนพูดใส่เราว่าหาเงินได้อะทำไมไม่รู้จักเก็บ ถามจริงๆนะ รู้เหรอว่าเบื้องหลังเราต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่ามองแค่เพียงว่าซื้อของกินดีๆ มองผ่านๆ ก็คิดว่าไม่รู้จักเก็บเงินน่ะ ของบางอย่างอาหารบางมื้อ มันอาจจะเป็นรางวัลสำหรับการหาเงินได้ อย่างเหน็ดเหนื่อยก็ได้ ทุกคนไม่เคยเห็นเราตอนทำงานหรอกนะ แต่ทุกคนน่ะเห็นแต่เราไปซื้อของแพงๆแต่ทุกคนไม่เคยเห็นเราตอนเราทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่เคยเห็นเราตอนเราอดหลับอดนอน ไม่เคยเห็นเราตอนเราป่วยหนักๆ เพราะว่าเราไม่มีเวลาพักผ่อน ทุกคนไม่เคยเห็นเราในมุมแบบเออคือ แต่ทุกคนตัดสินเราว่า
คนเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตไหมคะ จังหวะชีวิตมันมีอยู่จริง ๆนะคะ วันนี้เราไม่รู้ว่าจังหวะที่ใช่จะมาเมื่อไหร่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเดินไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดค่ะ จังหวะชีวิตมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำเราไปสู่ความสำเร็จ สร้างตัววันแล้ววันเล่าอดทนมาเป็นปีๆก็ยังไม่เข้าใกล้ความสำเร็จสักที จนได้แต่ถามกับตัวเองว่า นี่เรายังขยันไม่พอหรือว่าเรายังไม่ดีพอกันแน่ ทุกคนมีคำถามแบบนี้เสมอค่ะ แต่ยูกิกำลังจะบอกแบบนี้ว่าทุกช่วงชีวิตของคนเรามันมีบางช่วงที่ตกต่ำและบางช่วงที่รุ่งโรจน์หลายคนสรุปว่ามันขึ้นอยู่กับดวง จริง ๆ ไม่ใช่หรอกค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าจังหวะชีวิต บางคนขายของเล่นๆแต่รวยจริง ๆ บางคนสร้างบริษัททุ่มเทผ่านไปหลายสิบปีก็ยังไม่รวย สิ่งที่ยูกิกำลังจะบอกแบบนี้ว่า เราต้องเตรียมรับมือเพราะทุกคนมีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกัน อย่างน้อย
เชื่อเรานะเว้ย ถ้าเขามองเราที่หน้าตา วันหนึ่งเขาเจอคนที่ดีกว่า เขาก็เดินจากไป ถ้าเขามองเราที่ความดีอะนะ วันหนึ่งเขาเจอคนที่ดีกว่า เขาก็เดินจากไปอยู่ดีอะแต่ถ้าเขาเลือกเรา รักเราที่เราเป็นเราอะต่อให้มีคนมากมายบนโลกที่ดีกว่าเราอะแน่นอน เขาจะไม่มีวันไปจากเราเลยเว้ย เพราะเขารู้ว่าคนแบบเราอะมีแค่คนเดียวบนโลก
จะให้เป็นมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้ว อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟน